อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ของชมนะคะ ก็ปกติก็จะชอบแบบแต่งตัวตุ๊กตาให้เหมือนเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเวลาไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยแต่งตัวเหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แบบมีดีไซเนอร์มาทำออกแบบเสื้อผ้าให้นะคะแล้วก็เหมือนแบบเหมือนจริงๆเหมือนเป๊ะๆเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจ
แต่เมื่อกี้ตอนโพสนี่เหมือนตุ๊กตาจริงๆนะพี่เข็มยืนดูอยู่ตรงนู้นน่ะตกใจอ่ะงั้นถามชมต่อเลยแล้วกันนะคะว่าพี่เข็มทราบมาว่าชมเนี่ยสะสมตุ๊กตาไบรท์ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะชอบขนาดไหนและสะสมไว้มากขนาดไหนเอ่ย
ก็เล่นมาปีกว่าแล้วค่ะก็เกือบ100ตัวแล้ว
แต่ทราบมาว่าตัวหนึ่งก็แพงอยู่นะ มีกี่ตัวแล้วคะ
ค่ะ ก็มีราคาประมาณนึงอะค่ะก็สำหรับคนที่อยากจะเล่นก็อยากให้ศึกษาดีๆแล้วก็เล่นอย่างมีสติ ค่ะแต่ก็ จริงๆเขาเป็นมากกว่าของเล่นนะคะชมว่าค่ะได้ชมได้อะไรเยอะเหมือนกันค่ะ
อ่ะเราจะกระจังนะคะมีตุ๊กตาสะสม อุ้ยน่ารักอะนี่
มีค่ะมีค่ะอยู่นี่ค่ะ
เหมือนมากอะเป็นมีตุ๊กตาสะสมของเขาบ้างไหมคะ
ก็มีนอกจากมีมิกกี้เมาส์กับมินนี่เมาส์ชอบค่ะสมเป็นคู่นะคะตุ๊กตาไบรท์ก็มีเกือบเท่าชมเลยค่ะสองตัว
นี่ใช้เงินกันนะ
มีสองตัวมีสองตัว
ตัวค่ะวันนั้นเขามีเป็นร้อยนี่ขวัญไปเลื้ออะไร
พังไปแล้วค่ะ
ทำไปแล้วเรียบร้อยไม่เป็นไรค่ะ แป้งเรา
คนดีๆคนน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยค่ะที่ชอบน้องเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแบบทั่วจากทั่วโลกเลยอะไรเงี้ยค่ะชมว่าเขา
ผู้หญิงผู้ชายคะที่ชอบ
ผู้ชายก็มีนะคะผู้ชายที่เล่นก็มี <laughs> แต่ส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็ เขาเหมือนกับว่าให้แรงบันดาลใจอะไรหลายๆอย่างค่ะแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นคือการที่แบบได้เล่นได้ใช้เวลากับเขาแล้วก็ประวัติของเขาเองอะไรเงี้ยค่ะมันแบบ มันมหัศจรรย์มากอะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจอะไรหลายๆอย่างให้กับชีวิตเราแล้วก็ มันช่วยเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์แบบไม่มีที่สิ้นสุดอะค่ะ
จริงเนาะสร้างจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่เห็นว่านะทางที่ดีนะนางแบบทุกคนในวันนี้ขอตุ๊กตากลับไปเลยดีกว่า
พอแล้ว
ขอแล้วเขาให้ไหม
ไม่ให้
เขาไม่ให้เนาะเขาโชว์ค่ะเขาโชว์เดี๋ยวรอวันหมดวันที่19 ตุลาเดี๋ยวค่อยมาขอกันเนาะเอาละค่ะงั้นถามจักรจันเลยค่ะว่า
สำหรับชมนะคะก็ มาเลือกดูกันได้ค่ะวันนี้จริงๆเราไม่ได้มีแต่บลายอย่างเดียวนะคะเราก็ยังมีตุ๊กตาอีกหลายๆแบบนะคะให้เลือกชมนะคะก็สามารถดูกันได้ตามกำลังของแต่ละคนนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ชมอยากจะบอกก็คือว่าอย่ามองคนที่อาจจะเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยอย่ามองว่าแบบอุ้ยมันเป็นเรื่องแบบไร้สาระเงี้ยจริงๆแล้วชมจะบอกว่าบางทีเราก็ห่างหายจากความเป็นเด็กหรือว่าความสุขแบบที่เราเคยมีตอนเด็กๆไปนานนะคะก็ลองมาสัมผัสดูนะคะแล้วก็จะรู้ว่าแบบอุ้ย เราพลาดอะไรไปเยอะเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะโหวันนี้นะคะนอกจากได้เห็นนางเอกนะคะแสนสวยนะคะทั้ง5ท่านมาแต่งตัวเป็นตุ๊กตาขนาดนี้แล้วนะคะเรายังได้ ข้อคิดดีๆนะคะเกี่ยวกับ